ฟลุกนอนคว่ำหน้าอยู่ <laughs> นี่ก็โดนฆาตกรรม <laughs> นอนคว่ำหน้าอยู่ตรงเนี้ย หลังอาหารเช้าอ่ะ
ปลุกก็ไม่ตื่น
เออเบนก็แบบเห็นแบบกำลังซ้อมซ้อมอยู่แบบ ไม่คิด อยู่ตรงไหนไม่รู้แบบนอนแบบหมดสภาพเลยอ่ะ
เวลา ก็อยู่คนเดียวแล้ว
เออเราเห็นแบบ สักพักหนึ่งแบบหงาย
ก็ไม่ตื่นอ่ะ
แล้วก็ไม่ตื่นไง
ก็ไม่ตื่นเหมือนกัน
ก็ยังไม่ตื่นแต่เปิดเพลงตีปุ๊บตื่นเลย
ครึ่งเพลงเท่านั้นแหละ
ยิ่งเพลงนี้นะ
เพลง เธออยู่ไหน ก็นึกนึกถึงเหมือนดูหนังอินเดียเคยดูหนังอินเดียป่ะ
ไม่เคยครับ
น่ารักดี
ครับผม
เอาละถึงไฮไลท์ของโชว์ที่ทุกคนรอคอย ทุกคนรอคอยคู่นี้มากเลย คู่หูดูโอ คู่หูคู่หา
ฉันบอกเลยว่าไม่
ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้มัน ครูทุกคนเห็นเลยว่ามัน พูดไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องพูดไปตามเนื้อผ้า อืมเพราะถ้าเราพูดโกหกว่าโอ้ลูกเราดีเราเก่งแบบโอ้โหวุฒิภาวะสุดยอดเยี่ยมยอด ก็กลายเป็นว่าเรา มุสาวาทา <laughs> ถูกไหมไม่ดีไม่ถูกนะตอนนี้มันอยู่ที่หนูทำตัวหนูเองละ